ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวของแปลกกันนะครับ Atari ห้าสิบ นะครับ หรือว่า Atari Flashback Anniversary Edition นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mini console นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำจากบริษัท Atari นะครับ เพราะว่าบริษัท Atari ถูกปิดไปนานแล้วนะครับ จะมีอยู่สองรุ่นที่ผลิตโดยเจ้าบริษัทอ่าอะไรเกมนะ มันเรียกว่า AtGames ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอ ที AtGames นะครับ อ่าจริงๆ Sega นี่ก็มีทำด้วย AtGames เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็น Sega ของแท้นะ แพงมากเลย ยังยังเป็น original เป็นตัวแท้อยู่นะครับ ตัวนี้ อันนี้ในนี้มีอะไรบ้างเขาบอกว่ามีถึง หนึ่งร้อยสิบ เกมนะครับ แต่เกมก็จะเป็นเกมแบบเก่าๆนะครับ เกมเก่าๆ กราฟิกจอเดียวนะครับ ตัวขนาดเครื่องนะครับ เปรียบเทียบกับเจ้า เจ้า Sega นะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดใกล้เคียงกันนะครับ อันหนึ่งยาวกว่าสั้นกว่า อันหนึ่งออกจะสี่เหลี่ยมนะเทียบกับตัวเก่าดีกว่า อุ้ยของล้มพอดีเทียบกับตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็จะเล็กกว่า Sega สิบหก บิตมินินะครับ ความสูงนะครับ ก็มีตรงนี้นูนขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ปุ่มเปิมปรับได้นะครับ มีทั้งปุ่มปิดเปิด on off นะครับ อันนี้เลือกความยากง่ายนะครับ ของเกม controller ซ้าย controller ขวานะครับยากง่ายมีสองระดับ มีระดับ A กับระดับ B นะครับ แล้วก็อันนี้เลือกเกมนะครับ เป็นปุ่มสปริง อันนี้ reset เกมนะครับ ข้างล่างก็จะมีปุ่ม reset เครื่องด้วยนะครับ จะสังเกตนะครับก็ติดสติกเกอร์ Atari Flashback นะครับ แต่ที่ซื้อตัวนี้มารีวิวเพราะว่ามันทรงมันสวยมากนะครับ โอเค ตัวนี้ถ้าเป็น Sega นะครับ ก็จะเป็น Sega ของแท้นะครับ Mega Drive สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ เปิดนู่นเปิดนี่ได้หลายอย่างนะครับ ตรงนี้ก็เปิดได้ แต่ใส่อะไรไม่ได้ ถ้าใส่ memory card แบบ เอส ดี card ได้จะดีมากเลยนะ โอเค ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกมก็เก่าๆไม่เหมือนเกมอันนี้ อันนี้หกสิบเกมนี่เกม เริ่มจะเป็นเกมดีแล้วนะครับเป็นเกมที่มี เรื่องตัวเลื่อนฉากเลื่อนไปเลื่อนมาเพราะตัวนี้มันถึงกับเกมสิบหกบิตเลยนะครับ ขนาดเครื่องแปดบิตอย่าง Nintendo ก็ยังเกมดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ น่าซื้อไหมก็สำหรับนักสะสมนะครับ คนที่จะซื้อ Atari ห้าสิบนี่ก็คืออย่างผมนี่ซื้อมาสะสมเลย กล่องตัวนี้ก็ยับนิดหน่อยนะครับ ราคาก็แพงพอสมควรเกือบ สองพัน บาท ต้นทุนเครื่องแบบนี้จากเมืองจีนไม่ถึงสองร้อยนะครับ เขาทำกันแบบมี เอส ดี card ด้วยซ้ำไปแล้วก็ emulate ได้ทุกเครื่อง ไม่ว่าจะเป็น Sega Sony Nintendo นะครับ อันนี้เป็นแค่ Atari เท่านั้น นะครับ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ใช้สาย ห้าโวลต์นะครับ controller เป็นแบบ Serial นะครับ โอเค เปรียบเทียบกับตัวไหนอีกดี เปรียบเทียบกับเจ้า PlayStation ดีกว่า ครับ ขนาดของ PlayStation กับขนาดของ Atari นะครับ จะสังเกตว่า PlayStation สูงกว่าเล็กน้อยนะครับ กว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยาวดี นะครับ ความหนาพอๆกันนะครับ แต่เกมนี้มันต้องพูดถึงเกม PlayStation นี่เขา เขาดีทันสมัยกว่าอยู่แล้วนะครับ อยากจะเปรียบเทียบกับเจ้า Super Nintendo อีกสักตัวหนึ่ง นะครับโอ้ย นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องแปดบิต นะครับ อย่างหนาเลย โอเค นะครับ ออกจะอ้วนๆนิดนึง อันนี้หน้าตาทรงจะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยเอาไว้เรียงแบบนี้ก็โอเคนะ นะครับงั้นก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไม่ให้เกินห้านาทีหรือห้านาทีนิดหน่อย ก็แพงไปนะครับ แต่ว่าถ้างบขนาดนี้ซื้อเจ้า Super Famicom น่าจะดีสุดนะครับ หรือ PlayStation นะครับ ราคาพอๆกันนะครับ อ่าแต่ถ้าจะสะสมจริงๆ ผมว่าพวก Famicom ตัวแรกๆที่มีจอย มีจอยอยู่ด้วยจะดีกว่านะครับ มีจอย ติดเลย พวกนี้มันต้อง อ่า เสียบจอยนะครับ แต่ข้อดีก็คือว่าจะเปลี่ยนจอยได้อนาคต จอยของเจ้าตัวนี้ก็ถือว่า โบราณมากนะครับ ยังเป็นจอยสติ๊กจริงๆเลยเนี่ยยังมีแท่งๆอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้หยิบออกมาดูอยู่ในกล่องนี้ แกะมาดูก็ได้ เลย <coughs> อันนี้เป็นจอยสองมีมีมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ประมาณอย่างนี้ โอเคเนาะมีปุ่มนะครับ จอนี้จะเรียบๆไม่มีปุ่มตรงนี้เพราะเป็น Player สอง นะครับ ถ้า Player หนึ่งจะมี ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ Player หนึ่งเด็กๆเอาไปเล่นตรงไหนก็ไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นรีวิวภาษาอังกฤษด้วยครับ สวัสดีครับ